บอกเลยว่าคันนี้โคตรเด็ดโคตรดีโคตรโดนนะ ติดไทเทมาแล้วนะ ค้ำไทเทท่อนัตโตะไทเทแท้นะผมช่วงล่าง body นะผมเดิมโรงงานนะ
สวยเกินใครทั้งหมดเลยฉันใจฉันเหลือเกินฉันน่ามองบอกได้ไหม
นี่เครื่องเสียงนะผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะผม
หรือว่าเจ้า
โยกไปโยกโยก สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับปูน SWN เรามาอยู่กันที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้ว บอกเลยว่าคันนี้โคตรเด็ดโคตรดีโคตรโดนนะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าจะเป็นกระบะยกสูงนะผม4ประตูนะแล้วบอกเลยว่าเครื่องเสียงคือจัดเต็มบอกเลยว่าเครื่องเสียงคือจัดเต็มนะกับเจ้า Isuzu D-Max All New เป็นตัว Z VGS รถปี 2012 นะผมจะเป็นไงมาดูกันสำหรับตัวกระจังหน้ารถนะผมสำหรับตัวกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเช่นเคยนะผมแล้วก็โลโก้ Isuzu เป็นสีแดงทำให้ตัดกับตัวรถสีขาวดูโดดเด่นขึ้นมาอีกระดับนะผมสำหรับตัวไฟหน้ารถก็ไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้าเช่นเคยนะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ น่ะสวยมากนะครับคันนี้ลงมาที่ข้างล่างก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ล้อมรอบด้วยโครเมียม part เดิมโรงงานสีเดิมโรงงานสีไม่เคยทำไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนนะผมมาต่อที่ข้างรถนะผมสำหรับตัวยางบอกเลยว่า นะ บอกเลยว่าโคตรลึกนะผมนะ เป็นยางปี 2020 นะอันนี้แป๊บหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะผมสัปดาห์ที่ 7 ปี 2020 นะผมยางดอกยางคือลึกคือแน่นมากนะผมแล้วก็ แม็กคือสวยอะดำแดงนะผมตัดกับตัวรถสีขาวนะสีแดงก็ไปสอดคล้องกับ โลโก้อีซูซุสีแดงสวยมากคันนี้นี่ผมสำหรับตัวนี้ก็เดิมๆโรงงานนะผม4ประตู นะไฟเลี้ยวติดมาที่กระจกมองข้างเป็นที่เรียบร้อยกันสาดมีมาให้ครบ แล้วก็บันไดข้างมีมาให้เพราะเป็นตัว Highlander ยกสูงเนาะ มาดูที่ตัว body โครงสร้างกันดีกว่านะผมตัว body โครงสร้างก็ เป็นยังไงมาดูกันปุ๊บนี่นะบอกเลยว่าเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะผมสวยมากจริงๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อ่ะสติกเกอร์อยู่ตรงนี้อันนี้คือ ที่เวลาเติมลมอ่ะเราจะมาดูตรงนี้ว่าควรเติมยังไงนะลมยางนะล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่นะมาดูตรงนี้ได้เลยก่อนเติมนะครับผม น็อตนะผมเดิมๆโรงงานสีไม่เคยทำนะ สุโนออโต้คาร์ผมรถทุกคันชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไหมไม่มีแน่นอนรับประกันได้ 100% นะผม นะ รถทุกคันคัดพิเศษคัดกับมือนะ เนาะ ปึ๊บอีกหนึ่งบานนะผมนี่สวยงามตามท้องพระโรงนะผม <laughs> ตามท้องพระโรงมาแล้วก็อย่างที่บอกไปบอกว่าเครื่องเสียงคือจัดเต็มจัดแน่นนะผม นี่นะ ก็นั่งได้นะผมแต่เป็นเครื่องเสียงคือแบบบอกเลยว่ากระหึ่มนะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกทีนะอันนี้ขออุบไว้ก่อนสักนิดนึงบอกเลยว่ากระหึ่มจริงลองมาแล้วเนาะ ล้อเหมือนเดิม 2020 นะผมคันนี้ติดสติกเกอร์นะผม BRC นะผมบอกเลยว่าสวยงามนะผมสวยงาม คันนี้เป็นตัวท็อปนะกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้เนาะ สวยๆ ติดไทเทมาแล้วนะ ค้ำไทเทท่อนัตโตะไทเทแท้นะผมช่วงล่าง body นะผมเดิมโรงงานนะเห็นปะดำๆนะผมนะรอย mark เม็ดอาร์คอยู่ครบเนาะไม่มีสนิมขึ้น ยางไม่เคยใช้นะเนี่ยยางอะไรเนี่ย นี่เห็นปะยังมีไอ้นี่อยู่เลย เนี่ยไอ้เส้นๆตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ย ขนยางอยู่ครบ นะสวยงาม คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดนะผม ปึ๊บ กระบะนะผมมาสวยงามจริงๆ อันนี้กระบะปี 2012 นะย้ำกระบะปี 2012 รอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยลองดู แทบไม่มีจริงๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะไม่มีขนของหนักเนาะมาดูที่ตัวน็อตนะผมน็อตเดิมโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบเนาะคันนี้สวยงามจริงๆนะรอนกระบะนิดนึงเปิดได้ไหมเนาะ ปึ๊บนะสนิมไม่มีนะผมขี้ฝุ่นเล็กน้อยตามสภาพการใช้งานรถปี 2012 นะ ปึ๊บ สีเดิมโรงงานไม่เคยทำนะครับทุกคน โอ้เหมือนป้ายแดงเลยอะนะและที่สำคัญราคาถูกด้วยเนาะ นะอันนี้เม็ดอาร์คมีอยู่แล้วตามปกติ นะ มาดูที่ ดูก็ดูให้ครบทุกบานเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องค้างคาใจเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่มันมีนะเพราะว่าแสงมันนี่เฉยๆนะก็มีบ้าง มี เดิมๆโรงงานนะผม ปึ๊บบานสุดท้ายก่อนเข้าไปดูออปชั่นภายในนะผม ปรับ ก็ดูกันไปเลยสิครับทุกคน หาได้ที่ไหนล่ะแบบเนี้ยรถปี 12 นะ สภาพดีเหมือนป้ายแดงขนาดนี้เนาะราคาเบาๆ ไปดูออปชั่นภายในดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจมาตอนที่ภายในของเจ้า D-Max เอาผม 4 ประตูนะบอกเลยว่าโคตรเด็ดโคตรโดนนะก่อนที่จะไปเปิดเพลงให้ฟังก็มาดูออปชั่นกันก่อนนะก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะผมคันนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะผมตัวนี้นะเวลาไอเนี้ยมันคือเครื่องเสียงนะผมถ้าเราจะเปิดเครื่องเสียงเราต้องเปิดตรงนี้นะ เปิดรอไว้ก่อนเลย มาตอนที่พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย นะผม3ก้านแต่ใช้งานได้ตามปกติ นะบีบเป็นแบบว่า เรื่องงามยามดีนะผมสำหรับเลขไมล์คันนี้รถปี 12 อยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะผมเห็นไหม 170,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคอนโซลกลางนะผมสำหรับคอนโซลกลางนะบอกเลยว่าจอนะปกติก็มันจะเล็กกว่านี้นะผมแต่ว่าเจ้าของเก่านะผมติดมาให้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเปิดเพลงนะก็มี
ต่อที่ก่อนที่จะไป
Navi นะผม Radio Music Video Bluetooth นะและที่สำคัญปุ๊บเห็นไหม มีแบบครบทุกอย่างเป็นจอ Android นะผมคันนี้ AUX Bluetooth นี่โคมนะเข้าได้นะ ปุ๊บเลื่อนมา YouTube มีครบนะ Google Map ไม่ต้องเปิดจากโทรศัพท์เลยเปิดจากรถก็เข้าได้เลยเหมือนกันเลยนะผมมาเปิดเพลงที่บอกว่าที่โม้ไว้สักหน่อยบอกว่าเครื่องเสียงนี้จัดเต็มอลังการขนาดไหนนะผมมา ก็ต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้เนาะ
เธอสวยเกินใครทั้งมองและฉันใจฉันเหลือเกินฉันน่ามองบอกได้ไหมว่า
นี่เครื่องเสียงนะผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะผม
แห่ หรือว่าเธอ
โยกไปโยกโยก
จากเหนือ หรืออี
ได้ไปบอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนนะผม
หรือสาวงามของเมืองใต้
ไปเดี๋ยวอดรีวิวต่อนะมาต่อนะผมก็จอก็บอกไปแล้วสรรพคุณนี่คือแบบทัชสกรีนได้ทุกอย่างเลยนะผมเป็นจอแบบสวยงามจริงๆนะแอร์สำหรับแอร์ถึงว่าร้อนนะผมเปิดแอร์สักนิดนึงนะ นี่นะผมแอร์เย็นมากนะผมแอร์เป็นระบบ manual นะผมมือหมุนกันไปเลยลงมาที่ข้างล่างนะผมข้างล่างอันนี้ก็คือ เครื่องเสียงนะผมที่เขาติดมานะสำหรับเกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะผมคันนี้ใช้งานได้ตามปกติคันนี้เบาะหนังนะผมเบาะหนังนะ เบาะหนัง ปึ๊บนี่ลองนี่มาเลยเบาะหนังไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับนะผมสวยงามนะ สวยงามอันนี้เจ้าของเก่าก็ไปทำมาเรียบร้อยปกติก็จะเป็นสีดำเนาะสีเทาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ ทำใหม่มาให้เลยนะเบาะสวยไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูที่สำคัญของตัวรถทุกคันก็คือเครื่องยนต์ไปดูกันเลยเป็นยังไง บอกเลยว่าเปิดไว้เลยเปิดเพลงไว้เลยดีกว่านะผมมันๆนะ ก็อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะผม ก็มาเปิดเครื่องให้ดูกันปึ๊บบอกเลยว่าง่ายๆนะผม โช้คนะผมไม่ต้องค้ำยันจริงๆไม่ต้องมีก็ได้โช้คจบนะผมจบกันไปเลยบอกเลยห้องเครื่องสวยมากไม่มียงไม่มีเยิ้มนะเครื่องเดิมโรงงานไม่เคยทำด้วยคันนี้ มาดูที่น็อตฝากระโปรงนะผม นี่ไม่มีรอยขันเลยนะครับ นะเครื่องคือเดิมๆโรงงานเป็นเครื่อง VGS นะผมเครื่องเทอร์โบนะ สวยงามมากเห็นปะไม่ยงไม่เยิ้มเลยเก็บละเอียดงานกิฟนะผมเบรก ABS มีมาให้เนาะแก้มข้างสวยงามนะผมแก้มข้างสวยงาม นะ โหคือแบบ สวยอ่ะจริงคันหน้าเดิมนะแผ่นเพจอยู่ครบนะผมไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาแม้แต่นิดเดียวเครื่องสวยงามจริงๆมาอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมครับว่า ราคาเจ้าคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่มาฟังกัน เรามาสรุปราคากันดีกว่ากับเจ้า Isuzu D-Max เป็น All New นะผมเป็นเครื่อง 2.5 ตัว Z VGS ตัวท็อปสุดของรุ่นรถ 4 ประตูนะผมคันนี้บอกเลยว่าของครบนะแต่งมาให้เรียบร้อยเครื่องเสียงบอกเลยว่าแน่นๆนะผมอย่างที่บอกไปนะเครื่องเสียงแน่นๆนะผมเครื่องเสียงแน่นมากล้อนะผมล้อแม็กนะผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย4เส้นนะผม ก็กระบะสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนแบบน้อยจริงๆแบบน้อยมากท่อนะโตไทเทนะผมค้ำยันไทเท คือได้คันนี้ไปบอกเลยว่าจบนะผม ขับอย่างเดียวซื้อไปแล้วรอขับอย่างเดียวนะผมก็สำหรับเจ้าราคาเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าถูกมากผมเปิดราคาอยู่เพียง 558,000 บาทนะผม 558,000 บาท ได้เจ้าคันนี้กลับบ้านไปครอบครองกันเลยนะผมสำหรับใครที่สนใจนะผมอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-635-9415 หรืออีกหนึ่งเบอร์ 099-635-9414 ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆราคาโคตรถูกอย่างนี้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ